สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer แล้ววันนี้แล้วก็อยู่ในเกม PlanetSide 2 นะครับ โอ้โห come on เนี่ยแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟของฝรั่งนะครับ <laughs> แน่นอนครับ เกมนี้เป็นเกมฟรี Steam นะครับ ก็โหลดจาก Steam ไปเลยอ้อ fuck you ก็ตอนนี้ผมกำลัง lag อย่างสุดซึ้งเลยนะครับ เพราะว่าเปิดภาพระดับค่อนข้างสูงนะฮะ ไม่ค่อนข้างโคตรสูงเลยนะครับ นี่ดูโอ้โห come on ภาพสวยมากเลย ดูดูดู กำลังเช้าด้วยนะครับ เนี่ย ไม่ นะครับ เกมนี้ก็ทุกคนคงจะงงครับมันเป็นแนวอะไรอะไรเงี้ย ก็ FPS นะครับ Open World นะครับ ยึดฐานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะมาสอนกันว่ามีอะไรบ้างในนี้นะครับ ตอนนี้ถ่ายแฟบไปด้วยก็แหลกนิดหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะ เอ้ย ในคลิปคงไม่แหลกหรอกเนาะ นะฮะ พอเกิดมาแรกๆเราจะมาเกิดตรงนี้นะครับ จุดเกิดเราอยู่ตรงนี้นะฮะ ยาวปิ้งเกิดในนี้นะฮะ ไม่ต้องบอกก็ได้นะอาที่จริงนะครับ ดาวดวงนี้นะครับ เป็นดาวหิมะนะครับ เป็น map กด M นะครับ ดูแผนที่ เป็น map นะครับ แบบเป็นหิมะเลยนะครับ พออยากจะเปลี่ยน map เมื่อไหร่นะ เท่านั้นแหละครับ เห็นรูปโลกนี้ไหมครับ นั่นแหละครับ กดเข้าไปกด E ครับ E ครั้งหนึ่งทีนะครับ นะฮะตรงนี้จะเป็นทวีป เหมือนเป็นทวีปนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกหิมะ ขั้วโลกเหนืออะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็น แบบมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ มันเป็นแมปเนี่ยแหละครับ ผมอยู่ฝ่ายสีแดงไง ถ้ามันขึ้นหัวตรงนี้เมื่อไหร่แปลว่าฝ่ายของเรากำลังได้เปรียบ คือดูจากเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้นะฮะ ฝ่ายเราได้ยึดพื้นที่ไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นนะแมปอะไรวะทะเลทรายนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้สีม่วงได้เปรียบอยู่นะครับ เอ้ยยังไม่มีสีใดได้เปรียบเลยกำลังแย่งชิงกันอยู่ โอเค ดูเปอร์เซ็นต์ของเรา อันนี้เป็นพรรคพวกของเรานะครับว่า แบบนี้ เท่าไหร่นะ มีคนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ฝ่ายไหนกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเยอะตามนั้น ผม 78%ก็แม่งอยู่กันประมาณสักโอ้โหหลายร้อยคนมากๆเลย ก็เปลี่ยนแบบได้นะครับ โอเคนะ ไอเชี่ยวยิงหับพ่อก็ <laughs> ฮิฮิฮูฮู นะฮะ <laughs> ฮู้ ต่อไปครับก็เจอตรงนี้ก็เป็นพวกปืนนะครับ เปลี่ยนสายอาชีพ นะฮะนี่ ตรงนี้นะครับเป็น sniper นะครับ สามารถล่องหนได้กดตัว F นะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นให้ดู แล้วก็ อันนี้ก็เป็นบินได้ครับ บินได้อย่างเดียวครับ แบบมีเจ็ตอยู่ข้างหลังนะนี่เจ็ต บินได้ครับ ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรมากมาย บินได้อย่างเดียว อันนี้ฮิวเพื่อนนะครับ แล้วปืนนี้ผมก็ไม่รู้ใช้อะไร เอ้ย มันจะมีปืนอันนึงเป็นปืนไงวะเนี่ยปืนนี้ครับผมไม่รู้ใช้ยังไงฮะ อันนี้ฮิวเพื่อนได้ใช่ไหมกดความสามารถพิเศษกดตัว F ก็ฮิวหมู่นะครับฮิวตัวเองด้วยฮิวเพื่อนด้วย อันนี้ก็ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรแต่ว่ามีป้อมปืนแล้วก็สามารถซ่อมรถถังได้นะครับ โยนอาวุธให้เพื่อนได้ด้วยนี่ อันนี้เป็นป้อมปืนนะครับ ต่อไปนะนี่จุดเด่นนะครับอันนี้เป็นหน่วย เขาเรียกว่าอะไรนะปืน ใหญ่นะครับนี่ ยิงปุ้งปิ้วปุ้งปิ้วแล้วก็ปืน100 นัดนะครับโอ้โหยิงกันขี้แตกกันเลยทีเดียวแต่ความแม่นก็แน่นอนนะครับ100 นัดต้องไม่แม่นอยู่แล้ว ยิงสาดไปยิงขู่ยิงขู่เขาเรียกว่างั้น อันนี้ครับหน่วยแม็กซ์นะครับ <laughs> อย่างนี้เลยครับมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ต้องใช้อันนี้ในการซื้ออันนี้ก็ฟรีนะครับ มันต้องใช้ เหรียญ ก็ เวลาผ่านไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มเองแหละหรือไม่ก็ทำลายศัตรูหรือยึดพื้นที่ได้ก็จะเพิ่มนะครับ เป็นไงเท่ป่ะแม่งอย่างกับไอรอนแมนถ้ามีลำแสงตรงกลางนะกูว่าใช่นะครับ skill พิเศษมันก็วิ่งนะครับ อันนี้อันนี้ลืมบอก skill พิเศษก็คือ คุมด้วยเกราะ อะไรนะแบบ barrier คุมตัวเองแต่ว่าโดนยิงก็จะลดด้วยเหมือนกัน barrier ลดเร็วขึ้น แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกอันนี้ก็เป็น เอาไว้เปลี่ยนอาชีพ ซื้อยานบิน ซื้อรถพวกรถพาหนะนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัว ละครอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคต่อไปนะครับก็เป็นการซื้อรถถังนี่เองนะฮะนี่เห็นรูปนี้ไหมครับนั่นแหละเข้าไปเลย ปิ้งนี่ รถเขาเรียกว่ารถอะไรนะ อะไรสักอย่างนี่แหละครับก็น่ารักดีนะฮะ สะดวกด้วยถูกต่างหากอันนี้ก็เป็นรถนะ รถที่มีเนี่ยป้อมปืนข้างหลังก็ถือว่าเร็วครับรถนี้เร็วอันนี้รถจุดเกิดนะครับ ตั้งที่ไหนก็คนสามารถเกิดในนี้แล้วก็เปลี่ยนอาชีพในนี้ได้เลยนะครับเป็นสาย เนี่ยปืนรถถังยิงกระสุนได้ประมาณสัก7หรือ6นัดเนี่ยแหละยิงรัวๆได้แต่ว่าไม่แรง แต่คล่องตัวนะครับแบบไปอย่างรวดเร็วพิวๆก็ตายอย่างรวดเร็วครับ นะเกาะแม่งน้อยมาก ชิ้นนี้ครับโอ้ ไอมันมีเกมหนึ่งเขาเรียกอันนี้ว่าอะไรนะแมงมอสนะ <laughs> เกมอะไรว่าช่างมันนะครับ เกมวางแผนเนี่ยแหละ อันนี้ก็ยิงได้2นัดนะแต่ความแรงนี่แม่งโคตรสูงนะครับ อึดต่างหากแต่ช้ามากครับวิ่งช้า โอเคจบเลยนะ ต่อไปนะครับโอ้โหพลาดไปได้จริงคือยานบินพาหนะนี่เองวู้ฮู้ครับก่อน นี่ครับยานบินพาหนะ บินเร็วไปเร็วตายไวนะครับสุดยอดจริง ก็โดนกระสุนธรรมดายิงก็ชิบหายเลยนะครับระเบิดตูม อันนี้ สามารถนั่งได้ประมาณสัก3คนมั้ง ป้อมหน้าป้อมหลังแล้วก็คนขับนะครับ ก็ผมไม่ขี่หรอกยานนั้นเนี่ยแม่งช้านะฮะ ต่อไปนะครับเป็นยานหมู่นะครับ เสียงขออภัยด้วยเสียงแม่งดังมาก สามารถบรรจุคนได้12คนนะครับคือไปเป็นแบบหมู่คณะ แถมอึดมากซะด้วยนะฮะ แต่ข้อเสียคือช้าเช่นเคยนะครับ ยานลำใหญ่ต้องช้านะฮะมันคงไม่บิงได้หรอกเนาะ นะฮะแมปนี้ก็ ตอนกลางคืนสวยมากนะครับ งามโตดดู ตอนนี้ก็เขากำลังไปรบแล้วมั้ง นี่กด M ดู มาดูกันว่าแม่งไปยึดที่ไหนกันบ้างเราฝ่ายแดงใช่ไหม ฝ่ายแดงได้เปรียบอยู่ ฝ่ายม่วงกำลังทำลายอยู่ใช่ไหม โอเคเราไปฝ่ายที่แบบ เขาเรียกว่าไงนะได้เปรียบก่อนนะลืมบอก กดตรงนี้ครับเพื่อทำการฆ่าตัวตายนะ นี่พอนับจบเมื่อไหร่ก็ตายปุ๊บแล้วก็สามารถเกิดได้อันนี้เป็นทำการ ทิ้งบอมนะครับเดี๋ยวผมทิ้งให้ดู ไม่ใช่ขี้ <laughs> ไม่ใช่ นะโอ้โหมันชี้จุดนี้ไปว่าเราต้องไปจุดนี้คือเร่งด่วนสุดๆนะฮะ ซึ่งเราได้เปรียบเต็มๆตรงนี้ ปะทะกันเละเลยไปเลยวู้ yes นี่ครับเยี่ยม ซึ่งไม่รู้ว่ากูจะแหลกหรือเปล่านะ <laughs> แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ พี่น้อง เอาเลยเพื่อน วู้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหตกใจครับพี่น้องสัตว์ตกใจเนี่ย รอครับรอ <laughs> โอ้โหเนี่ยฮะกดตัวทีครับเปลี่ยนมุมมองได้แล้วก็ทำการตกที่ไหนก็ได้นะฮะ วู้ฮู้ ผมหน้ากระแทก yeah bitch ตรงนี้ก็เป็นฐานของฝ่ายสีน้ำเงินนะครับชื่อฝ่ายว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับสวัสดีแมงมดทุยแมงมด แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะไปแล้ว สวัสดีเพื่อน เนี่ยกูบินได้นะให้นะ อ๋อเช็คไฟของใคร โอ้มึงจอดรถได้แนวมากดูดิ อ๋อแฟชั่นใช่ไหมโอเคโอเคอันนี้เข้าใจอยู่นะครับ ก็ถ่ายแฟบไปด้วยแหลกนะไม่น่าเปิดภาพสูงเลยนะ แต่ผมค่อยปรับก็ได้ นะโอ้โหยิงกันยับเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอปรับภาพให้มันต่ำลงแบบหนึ่งนะครับรอสักครู่ โอเคครับกลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมปรับภาพให้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันต่ำลงนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เกิด skill ใหม่ skill หลุดนี่เองนะครับโอ้โหเช็ค นะก็โอ้โหเรียบร้อยครับเละตุ้มเป๊ะก็ขออภัยเสียงเลยนะเสียงมันดังมาก ก็ขี้เกียจปรับแล้วกลัวหลุดอีกทีนะครับ โอเคไปเลยแหวกไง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 โน ให้ยิงเพื่อนกู เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนแม่วันนี้ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าฮิตเหรอ สัตว์เอ้ย เฮ้ยใครยิงกูสัตว์ ตลกอ่ะ สวัสดีเพื่อน อ้าว fuck you เฮ้ย sniper นะแต่ผมขอไปทำการเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพอีกอันหนึ่งอ่ะ แฮ่ <laughs> มาผิดที่ <laughs> อะไรวะ โคตรเจือนนะเฮีย เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยได้อยู่ครับได้อยู่ เราจะเป็นหน่วย พยาบาลแล้วกันนะ แบบ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรวิ่ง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 เงือบเงือบอะไรเงี้ย 2 minute นะครับ one minute ได้แหละก็เดี๋ยวมันก็จะยึดฐานเราได้แล้วนะ อุ้ยเชี่ย ไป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 วู้ฮู้ การดูว่าเขาจะยึดเมื่อไหร่แล้วก็ดูตรงซ้ายมือของผมนะครับมันจะเป็น นาทีบอกว่าเขาจะยึดเมื่อไหร่อะไรไงนะฮะซึ่งโอ้โห กะให้ ตายกันเลยเหรอ เคลียร์ เช็คเช็คเช็ค ก็อย่าให้มันยึดได้แล้วกันนะเดี๋ยวงานใหญ่นะ fuck กดตัว F นะฮะทำการ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้อะไรเนี่ยเอาสมถานเอามาทำไมวะบ้าปะ โทษครับ fuck you ต้องย้ายที่แล้วครับเพราะว่า เนี่ยดูดิขนมันทั้งโคตรเลยฮะ <laughs> คือกะเอาตายกันเลยทีเดียวนะครับ เราเอานี่แล้วกันเนาะ เพราะตรงนี้กำลังได้เปรียบตรงนี้ก็ช่างแม่งไปนะฮะปล่อยให้เขายึดไป แบบปล่อยโอกาสให้คนอื่นยึดบ้างอะไรบ้างนะฮะ ไม่ใช่หรอกครับแม่งเยอะเกิน ก็วิธีดูง่ายๆนะครับก็คือถ้า โอ้เกือบแล้วไงล่ะ ถ้ามีจุดตุ่ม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 ตรงนี้นะฮะก็คือ ปะทะกันอยู่อย่างรุนแรงถ้ายิ่งเยอะนะฮะแบบนี้นะครับเละครับโอ้อันนี้หนักเลยฮะเข้าไปเสือกไม่ได้นะฮะ ก็รุนแรงมากๆนะครับ จึงอย่าไปยุ่งกับเขา เราต้องไปยึดตรงนี้อันนี้มาร์กได้นะครับเพราะว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ จะได้อยู่นะ วันนี้ก็บินวนเป็นเบเบดเลยอันนี้ก็พวกมัน เอาไงดีครับ หาสถานการณ์การรบอะที่มันแน่นอนที่สุดนะฮะ ที่ว่า ชนะชัวร์อะไรเงี้ยคือตรงนี้มึงโดนแน่ เพราะตรงนี้โดนยึดแล้วนะครับก็ไปกันเลยวู้ฮู้แกล้งเด็กนี่ของถนัดนะนี่คือที่เราบังเอาไว้คือเป็นอย่างนี้เลย ก็จะมีบางคนก็เข้ามาทำลายฐานเราอยู่นะครับ กูจะฆ่าให้หมดเลย เกมนี้ยิงเพื่อนได้ด้วยนะครับระวัง เอ้าลืมไปไม่ใช่ jetpack no มันบอกว่าอย่าเข้าใกล้ area มากเกินไปนะเดี๋ยวตายห่าม เราจึงต้องนั่งตรงนี้นั่งยองๆครับ แบบปวดท้องอะไรเงี้ยขี้แตก นี่เอง มันสามารถยิงปืนทะลุ area มาได้นะครับก็ ระวังให้ดีเพราะว่า โดนทีก็เจ็บ เซฟไปหนึ่งครับ ค่อนข้างบางนะกระสุน มา ยิงให้ไส้แตกเลย <laughs> โอ้ย เฮ้ยสวัสดีเพื่อนแหมไม่ได้เจอกันนานเลยโอ้เช็ด เพราะว่าไงโอ้ ช่วยกันด้วย โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เจ็บเจ็บเจ็บเอ้ย กูไม่น่าเล่นเลย เฮ้ยยืนเก๊กยืนเก๊ก หมอช่วยกูทีผมไม่ทำอีกแล้วขอโทษ ไม่ทันแล้วนะฮะ ก็ ตรงนี้เลยแล้วกันโอ้โห นี่ยับเลยเนี่ยจริงๆ จะเกิดจุดล่างซะหน่อยโทษกรรม เรามันมีจุดวาร์ปอยู่จุดหนึ่งอยู่ไหนวะ ไอโกเลมไม่สามารถฮิวได้ด้วยหน่วยพยาบาลกากๆต้องใช้การซ่อมเพราะว่ามันเขาใส่ชุดเกราะนะครับ คือเหมือนหุ่นยนต์ แบบไอรอนแมนนะจ๊ะ ก็ต้องวิ่งตามแล้วก็ฮิวเข้าไปนะฮะซึ่งแม่ไม่ให้กูฮิวก็เรื่องของมันนะ เรียบร้อยครับฮิว อันนี้ก็หน่วยพยาบาลฮิวให้เราอยู่นะครับ โอ้โห แบบเละเลยครับตรงนั้นอะโอ้โหดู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  เฮ้ยเชี่ยแม่ง ใคร ยิงมัน ข้างบนก็จะมีพวกที่มันปล่อยจรวดลงมาแล้วก็มาที่ข้างบนนะครับหรือไม่ก็ยานบิน ผมก็จะไปทางนู้นดูนะครับ1 2เฮีย วู้ฮู้ come on เฮ้ยสวัสดีเพื่อนบ๊ายบายวู้ฮู้ฮู้ฮู้ไม่ใช่ขี้ขาดเขาเรียกว่าตั้งหลักนะครับอย่านะอย่าเข้าใจผิดไอ้ชี้ กูไม่ตาย <laughs> โทษทีเพื่อนกูไม่ตาย <laughs> ปกติงี้ตายไปแล้วเนี่ย คือแบบนะคือใส่ของบวกโชคเยอะไง อันนี้จริงไม่เกี่ยวนะครับ อย่าสนใจผมกูพูดเรื่อยเปื่อยครับ ไปเลยไปเลย ผมไม่อยากขับจานบินโชว์เลยนะครับเพราะว่าขับแล้วเขาจะร้องกัน ร้องว่าไอ้เหี้ยขับอะไรของมึงวะอย่างเงี้ย <laughs> อุ้ยใครยิงวะสัตว์ อย่าตลก กับไอ้ อ้าวฝัก สาดกระสุนเข้าไปนะครับอย่าลังเลเด็ดขาดนะ ใครมันยิงกูวะ จากข้างในแน่นอนครับ 100% ไม่ต้องห่วง ข้างในยังไม่เลิกลากันอีกนะ ไปไป ก็อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะบังคับได้เพราะว่าเป็นของคนอื่นแล้วใครมันยิงกูวะ กูเจอแล้วรอยกระสุนจะๆเลยเมื่อกี้ จักวงๆแล้วก็ sniper ฝั่งนู้นคนหนึ่ง อย่าให้ผมเห็นนะ เห็นแล้ว sniper หายตัวได้นะครับระวังให้ดีเพราะว่า ก็ยิงสาดๆไปเดี๋ยวมันก็กลวยอ่ะ เพื่อนเรากำลังไปเจาะหลังมันอยู่ ไงอะไงอะยิงโมกูก็โดนเอาสิ <laughs> ยิงขู่ยิงขู่รวยกระสุนไง จับ Battlefield 3ป่ะสายเนี่ยสายตำนานด้วย <laughs> ฝั่งนู้นก็กำลังถล่มกันเละเทะเลยโอ้โหโอ้โหดู ผมว่าผมต้องไปสมทบแล้ว เฮ้ยสวัสดีเพื่อน <laughs> มาทางผิด อ่ะ กูไม่ตายเว้ย ไอ้พวกงี่เง่า เฮ้ยสวัสดีเพื่อนแหมเนี่ยนะกระสุนเนี่ยจากอเมริกาเลยนะเว้ย ถ้ามึงไม่เอานี่เสียดายแย่นะครับเอาไป เกียร์ แล้วก็ ไอ้ฝั่งม่วงนี่ว่ะ ชิบหายแล้วไง ก็เละเทะอะช่วงนี้นะดู คือกะแบบ ยังไงกะให้ตึกถล่มลงมาอะไรอย่างเงี้ยเลย ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนนะ ดูดิครับ ปานี้เขาหน่อยก็ได้อันนี้จริงอะ หวัดดีข้าคือพยาบาล ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว ใช่ สำนึกบุญคุณด้วยไอ้บ้าเอ้ย กูหิวหมูเลย วิเชีย เฮ้ย หิวไปดิหิวไปดิ อย่างนั้นแหละเพื่อนแม่เพื่อนเรานี่แจ่ม ตอนนี้ครับดูจากฝั่งซ้ายมือของเราแล้วก็คือแบบยังไงเดีย ก่อนนะ ก็คือแบบเรากำลังยึดได้แล้วนะครับเหลือประมาณอีก12 วิ สักครู่ โอเคครับก็กลับมาอีกแล้วนะฮะก็หลังจากยึดฐานนั้นไปแล้วเราก็จะมาถล่มฐานนี้ต่อครับ ในการ ยิงถล่ม ตรงตึกนะเอ้ยเดี๋ยวไส้ศึกไส้ศึก อ๋อโทษทีเพื่อน ตกใจเลย แล้วก็จะสมทบเขาในการยิงข้างบนนะฮะให้ศัตรูมันตื่นตัว และไม่สามารถออกมาข้างบนได้ ยิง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  ข้างหลังอาจจะมีไส้ศึกหน่อยนะครับเพราะว่า โอเค มีโอเค ยิง ต้องยิงให้ยับนะครับเพราะว่าเฮ้ยแม่งตั้งป้อมแล้ว ยิงผิดแล้ว ยิงยิงยิงวู้ฮู้ฮู้ความมันของเกมนี้คือรวมพลังกันยิงเนี่ยแหละครับ แหมยิงป้อมกูไม่แตกหรอกไอ้ควาย ตายครับตายครับหุ่นยนต์ กระสุนรู้สึกจะลำเอียงหน่อยนะฮะ โอเคก็ตอนนี้ปืนคงจะพังเรียบร้อยแล้ว ปืนพังครับ รถคันนี้แม่งเท่นะเว้ย ตอนกลางคืนมีลายด้วยนะโคตรเจ๋ง ต่อไปผมจะเป็นหน่วยตอนในเขาเรียกว่าอะไรนะ จานบินนะฮะหน่วย บินปิ้วๆไปแล้ว ลงมาดีครับ รอเวลาสัตว์ โอเคไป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  ทำไมเสียงมันเงียบๆไปวะ เกือบ เจอศัตรูครับ สัตว์เลยสัตว์เลยสัตว์เลย ไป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  เกือบตาย กูนั่งรอมึงตรงนี้แหละ ตอนนี้เวลผมก็อัพเรียบร้อยนะครับเป็นยศ อัพเพื่อสวยงามแล้วก็ได้ปืนใหม่มาหนึ่งปืนนะครับ ไม่รู้ใช่ป่ะเดาเอา ตอนนี้เขาก็กำลังยิงกันเละเลยนะฮะไม่น่ายิงทางนี้เพราะว่าจะโดนพวกเดียวกันเห็นไหม ไปฝั่งนู้นดีกว่า ก็ไม่ต่างอะไรกันหรอก นะ คือข้างล่างออกมาไม่ได้แล้วนะครับโดนปิด เฮ้ยขอโทษเพื่อนขอโทษ เรียบร้อย <laughs> คือยึดฐานนี้ได้เมื่อไหร่ก็ นะ ก็จะจบคลิปทันทีเมื่อกี้คลิปไอฐานเมื่อกี้ผมเงียบไปนิดหนึ่งนะ เอ้ย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ18นาทีนะครับเอ้ย18วินาที ก็จะทำการยึดได้แล้ว14แล้วครับ เรามาอยู่ที่ปลอดภัยกันเถอะนะขอร้องเลย ไปไปไป ติงเรียบร้อยครับโอ้โหยึดได้เรียบร้อยแล้วแหมเข้าไปถล่มแล้วฮะไอ้ขอโทษ <laughs> โคตรเละเลย นะครับก็ หลักๆก็มีแค่นี้เกมนี้ก็ยิงถล่มฐานไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องเลือกเซิร์ฟให้ดีเลือกเซิร์ฟนะครับว่าเซิร์ฟไหนมันดี ซึ่งเซิร์ฟผมฝ่ายสีแดงดีที่สุดนะครับ เอ้ยเท่าเทียมกันหมดเลยเพราะว่าปะทะกันเละเทะเลย เดี๋ยวผมเขียนเซิร์ฟ channel เนี่ย ไว้ description แล้วกันคำอธิบายอะเข้าใจ ก็เจอกันได้ผมชื่อ อะไรวะ เดี๋ยวเขียนให้แล้วกัน <laughs> จำไม่ได้ลืม ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้ yeah วู้